สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน <laughs> เป็นยังไงมั่งเอ่ย ผลประกอบการออกมาแล้วนะ มีใครโชคดีมั่ง <laughs> ทักทายได้นะครับ ทักทายกันได้ ผลเป็นยังไงบ้าง สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ หวยบนออกไปที่ 074 646 นะครับ ข้างล่างออกไปที่ 58 นะ อันนี้บนนะ บน เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดกัน 4 4 6 นะครับ 4 6 มัน 6 4 6 นี่คือ 4 6 นะ เราก็ไม่ได้เตรียมงานที่จะเอามาให้ชมนะ นี่คือ 4 6 ของหัวใจหลัก ส่วนเลขล่างอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวจะเอาให้ชมสักนิดหนึ่ง นี่วันสุดท้ายนะ ที่ผมสรุปให้ วิ่ง 4 กับ 8 เข้าทั้งคู่เลยนะครับนี่ นะ 4 กับ 8 ท่านได้ดูหรือเปล่าดูทันหรือเปล่า <laughs> วันสุดท้ายนะ มีแต่วุดวิดนะ นี่ หวยออกไปที่ 6 4 6 แล้วก็ 58 68 ออก 58 ดูสิ 65 ออก 64 <laughs> แต่เลขวิ่งเข้าทั้งคู่นะ 4 เข้า 64 8 เข้า 58 นี่คือเลขที่ แอดหนุ่ยทำให้นะเสียดาย พอสมควรนะ แต่ตัววิ่งก็ผ่านนะครับ เอาเรามาดูงวดนี้นะ เริ่มกันด้วย ฐานเศรษฐี นี่ก็สุดยอดอีกฉบับนะ นี่คือคำเตือนนะก่อนไปรับชมฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งนะโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ข้อมูลนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางหรือ สนับสนุนเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลห้ามนำเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายนะครับ วันนี้นำเสนอด้วย ฐานเศรษฐี เลขจากฐานเศรษฐี ท่านใดที่ยังไม่ตรวจ ลอตเตอรี่นะ เข้ามาในช่องแอดหนุ่ยก็ตรวจได้นะครับ รางวัลที่1074646เลขท้าย2ตัว58เลขหน้าครั้งที่1740ครั้งที่2 512เลขท้ายท้าย3ตัวก็คือ308และก็703รางวัลที่2 5รางวัลรางวัลที่30รางวัลรางวัลที่4 50รางวัล รางวัลละ 40,000 นะ <laughs> รางวัลที่500รางวัลรางวัลละ 20,000 บาทนะครับนี่คือเลข ลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมา เรามาดูงวดนี้กันเลยนะครับนี่ เทพบัญชามาที่2กับ4นะงวดใหม่นี่นะงวดวันที่1ตุลานะครับ งวดแรกที่ผมวางไว้ให้ชมก็คือเทพบัญชา2มาที่2 1 2 3 2 7และก็2 9 4 1 4 3 4 7แล้วก็4 9ดูงวดที่ผ่านมาหน่อยหนึ่งนะ6เข้า4 6เลยนะแต่จับคู่ไม่เข้าเท่านั้นเองนะ8ล่ะ8เข้า58เลยนะโชะโชะเลยนะ เนี่ย สุดยอดจริงๆนะเนี่ย ตัวนี้ข้าวเหมือนกับเลขวิ่งของแอดหนุ่ยเลยนะแอดหนุ่ยบนวิ่ง4ล่างวิ่ง8ชนกันเลยนะครับ นี่คืองวดที่แล้วนะงวดนี้4 2 2 4บน2ล่าง4นะ4อยู่ที่4 1 4 3 4 7แล้วก็4 9ผมเพิ่งได้ เอกสารมาวันนี้นะตอนเช้านี่เอง ไปส่งหลานเลยแวะซื้อมาหน่อย ไปส่งหลานไปเรียน <laughs> ภารกิจของสว ทุกคนก็น่าจะเหมือนกันเนาะพวกเราชาวบ้าน ลูกเขาไปทำงาน ต่างจังหวัดนะกรุงเทพกรุงไทยระยอง เขาก็มาไข่เขาไม่ได้เรียกไข่แล้วทุกวันนี้เขาบอกว่าตั้งอู่เป็นอู่กิจการให้ ตายายปู่ย่าตายายไว้ซ่อมบำรุง <laughs> ผมก็มีตั้ง 2-3 อูนะมาซ่อมบำรุงเหมือนกันกับเขา ท่านใดเหมือนกันก็เนี่ยว่างๆก็มาดูตัวเลขกันผมยังไม่ได้ทำการบ้านว่า น่าจะเป็นตัวไหนนะ แต่ดูคร่าวๆมันก็ชอบทั้งคู่อะ ตัวนี้ออกไปแล้วนะตรรกะผมง่ายๆตัวไหนออกไปแล้วเอียงไว้ก่อนปิดไว้ก่อน เอาตัวใหม่ที่ยังไม่มาคือเลข2นะครับ เอามาดูข้างในหน่อย ข้างในงวดนี้มาที่จอมโหด5นะ มือทอง7พูดง่ายๆถ้า2มามันก็จะอยู่ที่25 27นี่แหละมันไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนหรอกมันอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละนะ นี่นะ25นี่นะนี่เนี่ยตัวนี้นะ เนี่ยนะข้างหน้านี่นะ25นะ27นะ เพราะวัดเทพบัญชา2กับ4นะ ก็จะเป็น47 45เท่านั้นเองนะครับ ถ้ามันแม่นเหมือนทุกๆงวดนะ มัน เล่มนี้มีไม่เยอะนะมีแม่นไม่เยอะ งวดที่ผ่านมาจอมโหด0นะมือทอง1หลุดนะครับหลุดทั้งคู่ งวดนี้5กับ7ผมว่าไม่หลุดนะ เพราะอะไรเพราะว่าเทพบัญชาเข้ามา2กับ4เพราะฉะนั้นมันมักจะเป็นคู่กัน มันมักจะเข้าคู่กัน เรามาดูที่แม่นอีกที่หนึ่งหน่อยนะคืออาจารย์มิตรแท้ มิตรแท้ให้มาที่148 148ก็จะเป็น13 17 15 17แล้วก็19 43 45 47แล้วก็49 5กับ7อะเอาง่ายๆชอบไปทาง5กับ7เลยล่ะนี่ นะ เป็นไปได้ก็เอียงไปทางเลข7นะเพราะยังไม่มานะครับ แต่เขาเน้น1นะดูดีๆนะครับ เดี๋ยวดูมาทางนี้ก่อนแล้วเราค่อยวิเคราะห์กัน อาจารย์เพชรให้มา2กับ6นะครับปู่บุญให้มาที่9กับ7นะครับ เพชรอรัน4กับ8นะเสือ3กับ0บัวทอง1กับ5เนี่ยนะเอามาถึง4กับ8ก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมา สองท่านนี้หลุดนะแต่พอมาอาจารย์มิตรเข้า58นะ นี่ที่ผมเน้นหน่อยหนึ่งเนี่ยนะ นี่นะ ที่บอกว่าแม่นไม่กี่เจ้านะ ทางนี้ก็ยังเข้านะเนี่ย เริ่มมาดีนะตรงนี้นะเริ่มเข้ามา คืออาจารย์เพชรนะครับนี่ 1นะ1 1นะ1ก็จะเป็น1 3 1 5 1 7 1 9มันต้องเป็น1 2 1 4นะนี่1 2 1 4นะ เพราะว่าเทพบัญชาเขามี2กับ4นะครับ FC นะ เรามาดู จุดอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือ สาวเมืองเพชร บน258ล่าง146นะงวดนี้นะ มานาทีสุดท้ายหน่อย6กับ3บน6ล่าง3ธนากร6กับ3เช่นเดียวกันนะครับสาวเมืองเพชร258กับ146นะ ถ้ามันไม่ชนอย่างนี้จับได้1คู่นะเนี่ยนะลองดูนะ ระหว่าง4งวดที่ผ่านมามันไม่ชนอะไรกันเลยมันไม่มี6 4แล้วก็มันก็ไม่มี5 8นะแต่มันเข้าอยู่นะ เนี่ยมันมาทางนี้นะ มันมาทางนี้นะ นี่6 4 6แล้วก็58นะครับนี่ งวดที่แล้วนะ ตรงนี้5เป็น58แต่อย่างนี้นะ ตรงนี้1นี่ตรงนี้1นะถ้า1มันจะเป็น1 1 3 1 6หรือเปล่านะ นี่คือตัวเด่นของเขาที่ ประมาทไม่ได้นะ มีโอกาสมานะครับเลข1นะ พอมันห่างเหินไปนานถ้า1มาก็จะเป็น1 2 1 5 1 8 1 2 1 3 1 5 1 6 1 8นะ ตัวที่จะเอาไปใส่นะครับ นี่คือฐานเศรษฐี ตัวแม่นนะตัวแม่นของฐานเศรษฐีตอนนี้ต้องยกให้เทพบัญชานะครับ ฝากไว้ที่2กับ4เข้ามาหลายงวดนะ งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับ งวดที่แล้วมาที่6 4 4 6แล้วก็5 8 8 5นี่นะนี่นะ85จับคู่เข้า6 4 4 6จับคู่ไม่มา ส่วนงวดนี้เทพบัญชา2กับ4ผมเอียงไปทางเลข2ถ้า2มาอยู่ที่27 29นะ อาจจะมาถึง21นะครับ นี่ แผงนี้ดูดีๆนะมีโอกาสมากๆเลยนะครับ ของเทพบัญชา งวดที่ผ่านมา64จับไม่วินแต่ว่า58จับเข้านะครับ โอเคกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดหนุยคุยเรื่องหวยด้วย หวังว่าคงจะรวยไปด้วยกันนะครับฝากกดติดตามเอาไว้แล้วท่านจะได้ข้อมูลใหม่ๆผมลงให้ทุกวันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับได้ข้อมูลมา 4-5 เล่มแล้วนะ ทยอยลงให้ ครับขอบพระคุณเจ้าของใบตรวจฐานเศรษฐีและเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กดติดตามให้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ